พี่ชี่ไปสิ
เออ รอตั้งนานแล้วเนี่ย
พี่ชี่ไปกันเถอะป้า
รอคนเดียวเลยเนี่ย
เออ
ไปสิพี่ชี่นั่งนิ่งอยู่ทำไมเนี่ย
พี่ชี่
ไม่ตอบเว้ย
เป็นอะไรเนี่ย
พี่ชี่ พี่ชี่ พี่ชี่
ใช่ผี จะรอทำไมแล้วไปสิ
ไปสิ นี่แหละอาจารย์ที่บอกเก่งมากๆคนนี้
สวัสดีก่อนอาจารย์สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดี
เล่าให้เขาฟังไปว่าอาจารย์เนี่ยเจอกับอะไรมาบ้าง
ผีกระหัง ผีกระสือ ผีหัวขาด กระทั่งแดกคูล่า
ตามมาหมด
ไม่เคยเจอสักตัว แต่จะมาปราบอีนี่ตัวแรก
เจอของจริงของจริง
เดี๋ยวมึงเจอดี
เก่งปะล่ะเก่งปะล่ะ
เอามือจับไหล่อาจารย์เอามือจับไหล่อาจารย์ ว่าตามอาจารย์
ครับครับ
สาริกาโต
สาริกาโต
สาริกาเต
สาริกาเต
สาริกาตา
สาริกาตา
สาริกาปอย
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 ไม่เสร็จแล้วก็ปล่อย เดี๋ยวมึงโดนดี
เดี๋ยวมึงโดนดี
อ๋อฉันพูดคนเดียว เคลิมซะด้วย
นี่อะไรอาจารย์
มังกรเจ็ดสีเจ็ดศอกเจ็ดนิ้วอยู่ในนี้
เจ็ดนิ้วอยู่นี่
โอ๊ย ช่วยด้วย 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 อ้าว ช่วยทำไมอ่ะก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่หว่า
นิ่งว่ะ
นิ่ง
มันเก็บอาการ
เฮ้ยยายเก็บอาการอีผี
เดี๋ยวมึงเจออีกดอก
อุ้ย
เข้าสารมงคล มึงโดน
เรียบร้อย
นะโม นะโม แม่งนิ่งกว่าเดิม
มึงจะเสกข้าวสารมาปากูทำไม
เก็บอาการใช่ไหมมึงเก็บอาการใช่ไหม
อีอาจารย์คงมึงหยุดปาข้าวเลยนะรู้ไหมกว่าจะได้แต่ละเม็ดอะต้องเสียเงินเสียทองเสียแรงแค่ไหนอะ
จานมันด่าไม่หยุดเลยจาน
โอ้ยยิงยโสเถียงคำไม่ตกฟากนะมึง
บ้านกูมีชั้นเดียว
เฮ้ย เว้ยโอ้ย นี่สามหาว
หาวเดียวกูก็หลับแล้ว
จะบ้าเลยโอ้ย
เอาไงดีอาจารย์เอาไงดี
นี่โมโหแล้วเอายังไงดี
มึงเจอของดีไอ้ผีปากเก่ง
จะเอาเหรอ ก็มาดิค่ะ
แม่งนิ่งว่ะ
นิ่งว่ะเฮ้ย
ล่ำมากเหรอ ล่ำแล้วคิดว่ากูกลัวเหรอจ๊ะ
นิ่งไว้ รอบที่สามรอบที่สามตายแน่
ไปไป
โอ้ยปิดไว้ปิดไว้
ล็อกไม่พอเหรอ
ไม่พอ
เอาแปะ ไปอีก เดี๋ยวดูให้ ยาวๆ
จะบ้า ล็อกแน่นหนาแล้วเข้าไม่ได้
นี่ไปขนาดนี้ไม่มีทาง
หนักกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วนะเหนื่อยแล้วอ่ะ เหนื่อยแล้ว
ใช่หนูก็เหนื่อย
เราก็เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยมาก
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะไปลงโอ่งดีกว่าเฮ้ยซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ว้ายไปแล้ว
เฮ้ยไม่มาแน่นอน ลงขวาลงซ้าย ใช่เลยไม่มีลง เฮ้ยตามมาปะวะตามลงก่อนดีกว่าลงแล้ว ทำไมมันยากขนาดนี้วะลงไป ไหนวะไม่มีตุ่มด้วย ลงตุ่มเนี่ยแหละน่าจะรอดแล้วเรา ไม่มีรอดแล้ว
หายไปไหนกันหมดนะขอลงไปด้วยแล้วกันนะไม่มีคนจ้าไปจ้า
มันมาแล้วมันอยู่ในนี้ว้ายไม่อยู่แล้วเว้ยไม่อยู่แล้วไปดีกว่าเว้ย
อยู่ไม่ได้แล้วกู ต้องออกไปแล้ว
มายังไงวะเนี่ยหนีก่อน จับขาทำไมอะช่วยด้วย เนี่ยปาใส่มันเลย ลืมไปยังผ่อนไม่หมดเลย
เฮ้ยหนีหนูกันทำไมอะรอหนูด้วยสิคะพี่ชายด้วยค่ะ
รอดแล้วหนีมาได้คนเดียว โบราณเขาว่าไว้นะถ้าอยากเจอผี ให้มองลอดใต้หว่างขา เดี๋ยวเช็คก่อน
ไม่มี ปลอดภัย
ไม่มี เช็คอีกสักทีดีกว่า
รอบสองก็ไม่มี ปลอดภัยหายห่วง
ไม่มี อีกสักหนึ่งทีเพื่อความชัวร์
วะ ก็ไม่มี ถ้าเป็นในหนังเนี่ยรอบสามต้องเจอแล้วนะ ปลอดภัย เต็มเต็มเลยอ่ะ มึงมายังไงวะ กูไปก่อนนะ
โอ้ย มันเหนื่อยแล้วนะ
ทำไมมันถึงเฮี้ยนขนาดนี้
หนีไม่พ้นสักทีเนี่ย
อาจารย์ มีของดีไหมเนี่ยอาจารย์
ช่วยหน่อยอาจารย์
ไม่ต้องกลัวไปอาจารย์มีวิธี
โอ้ยทำไมไม่บอก
โบราณเขาว่าเอาไว้ว่าถ้ากั้นหายใจผีจะมองเราไม่เห็น ลองดูสิ
ทำอะไรกันอะ
เห็นด้วยเหรอ
เห็นสิคะพี่กาย
เห็นเขาไหมอ่ะ
เห็นค่ะคุณแม่ทำท่าอะไร
เห็นเขาไหมอ่ะ
เห็นชัวร์ค่ะเจ้
เห็นทุกคนเลยเหรอ
เห็นครบ4 คนเลยจ้ะ
อุ้ย ครบทุกคนเลยอะ รออะไรล่ะ นี่
ขวัญขวัญ รอดแล้วไม่มีใครเห็นเราแล้ว
แน่ใจปะเนี่ยเช็คอีกทีนี้
เช็คอีกทีหนึ่ง
รอดแล้วจริงๆไม่มีใครเลยคุณอย่าวางใจเอาอีกที
เช็คอีกที เดี๋ยวเช็คอีกทีนะ
ชัดเจนเลย เต็มเต็มเลย โอ้ย
ปลอดภัยไม่มีใครเลยโอเค
ไม่โอ
ไม่มีใคร ไม่มี ไม่มี
โอ้ยแล้วแต่มึงเลย
อะไรอ่ะ
โอ๊ยจะหนีอะไรกันนักหนาเนี่ย
ผีไม่ใช่เหรอ
หนูไม่ใช่ผี
ไม่ผีแล้วทำไมตาดำงั้นอ่ะ
หนูดูซีรีส์ไงพี่ฮารุมันสนุกมากก็นอนดึกอะดำขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วปากอ่ะ
นี่ไงนางเอกก็สวยสวยหนูก็หยิบลิปสติกมาลองทา
โอ๊ยขาดไปเยอะเลย
แล้วผมมาทำไมมันถึงยุ่งขนาดนี้อ่ะ
ก็ทีมงานนัด8 โมงไงหนูตื่น7:45หนูรีบหาหวีไม่เจอหนูออกมาเลยนี่ไง
จะหวีซะบ้างแล้วทำไมหน้าแกเขียววะ
นี่ไงจ๊ะตั้งทำไมก่อนถามก่อนตั้งทำไมเนี่ย
โอ้ยอะไรเนี่ย สรุปไม่ใช่ผี
ไม่ใช่ผี
วิ่งหนีซะเหนื่อยเลย
บ้าบอ
ไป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 โอ้โหเหนื่อยเลยอ่ะวิ่งหนี
น้อยใจอ่ะมีแต่คนกลัว
ถือไฟไปด้วยเนี่ย
และนี่ก็คือความสนุกสนานนะครับที่พี่กายพี่ฮารุเนี่ยมอบให้กับคุณผู้ชมเลยนะ สรุปโอ้โหหนีกันตั้งนานพี่ชีพเป็นผีป่ะเนี่ยเราเนี่ย
ไม่ใช่ผี หนูเป็นคนนี่แหละ
แต่หน้าเหมือนนะ
จริงเหรอ
แน่ใจนะไม่ใช่ผี
ไม่ใช่ผีพี่กาย
ไม่ใช่ผี
ไม่ใช่ผีแน่นอนค่ะ
ยืนยันไม่ใช่ผี
ยืนยัน 100% หนูไม่ใช่ผีหนูเป็นนางงามจักรวาลค่ะ
ถามพี่กายพี่ฮารุดีกว่าวันนี้มาเรียกว่าเล่นซิทคอมสนุกสนุกรู้สึกไงบ้าง
สนุกมากสนุกมาก
สนุกไหม
ซีรีส์ของเราไม่ว่าจะทำขนมไม่ว่าจะเล่นซีรีส์อะไรก็เฮฮานะให้กับท่านผู้ชมทุกคน
ตั้งใจเล่นสุดๆเลยนะนี่ไม่ได้เล่นละครมา6 ปีเพิ่งมาได้ลองเล่น
แฟนๆหายคิดถึงเลยนะ
ใช่แล้วจะเล่นอีกไหมเล่นละครไหม
ไม่เล่นละ
นี่คุณครูดีกว่าคุณครูปกติสอนหนังสือวันนี้มาเล่นละครกับพี่กายพี่ฮารุเลยเป็นไง
ก็สนุกค่ะได้เรื่องดีเหมือนกันก็ไม่แน่อาจจะแบบเป็นนางเอกสักเรื่อง
ครับ นี่เอาใหญ่แล้วเว้ย พิชชี่ล่ะสนุกไหมลูก
สนุกมากแล้วบทที่หนูได้รับคือแบบตรงกับ character นะเอาจริง หนูชอบหลอกผู้ชาย
สวย
ค่ะ
ก็ตามที่เห็น
ไม่ทันไงพี่กาย
แต่อย่าลืมนะครับว่าแคมเปญของเรามาถึงภารกิจที่ 3 แล้วนะครับเขาช่องท้าให้ชิมรสแท้กาแฟไทยขนมที่ทำมา2อย่างถ้าทีมนี้ชนะในภารกิจนี้โอ้โหเงินล้านใกล้เข้ามาแล้วนะเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับเรือนละดาที่เอื้อเฟื้อสถานที่พวกเราขอบคุณกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับสวยงามมากนะที่นี่
สวยงามเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับถ้าใครอยากจะมาเรียกว่าถ่ายรูปกับเรือนไม้สักทั้งหลังนะ
ครับ อืม
มาได้เลยมีชุดให้เช่าด้วย
ใช่
จะสัมมนางานแต่งหรือแม้กระทั่งมาเรียนเวิร์กช็อปการเรียกว่าขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆของแต่ละภาคที่นี่ครอบคลุม
ใช่ครับผม
นะครับเอาละวันนี้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับรอติดตามกันได้กับแคมเปญของเราท้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่องเจอกันใหม่ครับสัปดาห์หน้ากับพวกเราท้าไม่ทิ้ง
ถ้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขา
กับกาแฟเขาช่อง
เย้
พิชชี่ ไหนบอกว่าไม่ใช่ผี
นี่สรุปผีปะเนี่ย
นี่ต้องหนีปะเนี่ย
เฮ้ย
แบบนี้
เฮ้ย
ไม่หนุกนะพิชชี่
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่รู้แล้วไปก่อน
และสัปดาห์หน้าครับมาชมภาพบรรยากาศที่ทั้ง 3 ทีม บุกไปงานร้านเด็ดแฟร์ครั้งที่ 4 อร่อย 7 ย่านกันนะครับที่สยามสแควร์กันเลยสนุกป่วน 5 แน่นอนสัปดาห์หน้าห้ามพลาดครับ
เจอ ใจต้องเข้าใจนะเขามีงบประมาณจำกัดนะกอง
พี่กายอย่างนี้ครับ
1 2 3 4 5เจอผี
ชิลินมา
อย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งมองดูก่อนมองดูที ไปโอเค บุ๋ม โอเคโอ้ย
การ์ตูน
โอ้โหโอ้โหมีคานเฮ้ยเบอร์ใหญ่เฮ้ย
โอ้ย ออสการ์
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง ปึ๊บฮะอุ้ยเจ้าผี
ติดจริงติดจริง
โอเค
ก้าวมาข้างหนึ่งก้าวมาข้างหนึ่งอ้าวดึงไม่ออกดึงไม่ออก ปล่อยกูจะตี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 
ต่อยเดี๋ยวพูดต่อยแม่งได้ต่อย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 แม่ง
ไม่คอนไม่เป็นไรวิ่งกลับมาเอา
ไม่คอน เอาของกูมา
อุ้ยไข่อุ้ย
หันซ้ายหันขวาก่อน
แล้วไม่มีแล้ว
1 2 3
เฮ้ยเป็นอะไร กลับบ้านได้แล้ว กลับบ้าน เขาไม่ได้กดอัดครับ
เอาดีๆ
แล้ว
ให้ทำทำไมเนี่ย
มึงมานอนอะไรตรงนี้เนี่ยบ้านไม่มีนอนหรือไง